สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองนะคะทุกท่าน Mazda bt ห้าสิบ นะคะ ตัวสูงค่ะ สวยๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คันนี้เครื่องเกียร์ดี สีสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แอร์เย็นค่ะ แบตใหม่ พวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้า ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ สีสันรอบคันตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะคะ ภายในสวยสะอาดตาค่ะทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่อำเภอบัวใหญ่โคราชนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ สามารถโทรไปคุยได้นะคะ คุยสอบถามรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันก่อน ถ้าถูกใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ